เริ่มด้วยเสียงเฮลิคอปเตอร์บินเหนือศีรษะ พร้อมเสียงประกอบตื่นเต้นเร้าใจ สามสิบ วินาทีแรกฮุก ภาพมุมสูงของ UH หกสิบ M Black Hawk บินเหนือเทือกเขาไทย เสียงพากย์เร็วและกระชับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพทั่วโลกรู้จักในชื่อว่า เหยี่ยวดำ ได้ยกระดับเทคโนโลยีขึ้นอีกขั้นกับเวอร์ชันล่าสุด ปี สองพันยี่สิบหก UH หกสิบ M Black Hawk มาถึงประเทศไทยแล้ว ด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นระบบอาวุธอัจฉริยะและราคาที่ไม่ธรรมดามันกลายเป็นกำลังรบทางอากาศที่ประเทศไทยต้องมี ใส่เสียงปั้ง และโลโก้ Auto Carcrafted โผล่ขึ้นพร้อมเสียงเครื่องยนต์ BlackHawk เสียงพากย์ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีอากาศยาน ยานยนต์ทหารและการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบความเร็วพลังและกลยุทธ์ติดตามเราไว้เลย เปลี่ยนภาพไปยังคลิป UH หกสิบ M ขณะลงจอด เสียงพากย์ UH หกสิบ M Black Hawk ปี สองพันยี่สิบหก คือผลผลิตใหม่ของสายพันธุ์ฮีโร่แห่งอากาศจากบริษัทซิคอสกี้สหรัฐอเมริกา การปรับปรุงล่าสุดนี้มุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัย ความทนทานและความอเนกประสงค์ในการรบ มันถูกออกแบบมาให้ทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขนส่งกำลังพลการอพยพทางการแพทย์การต่อต้านการก่อการร้าย หรือแม้กระทั่งการโจมตีทางอากาศแบบสายฟ้าแลบ ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพบกไทยได้มีการเซ็นสัญญาสั่งซื้อเพิ่มเติมในรุ่น UH หกสิบ M เพื่อปรับปรุงฝูงบินเดิมให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยราคาต่อหน่วยในปีนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐหรือราวๆ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลำ ยังไม่รวมอุปกรณ์เสริมและระบบอาวุธเต็มชุด ระบบหลักที่น่าสนใจของ UH หกสิบ M ปี สองพันยี่สิบหก เครื่องยนต์ ที เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี คู่ให้แรงขับสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ระบบ Avionics ดิจิทัลเต็มรูปแบบจาก Northrop Grumman ระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส แบบ Inertial Navigation System ขั้นสูง ปีกยกคาร์บอนคอมโพสิตลดน้ำหนักเพิ่มความเร็ว ความเร็วสูงสุด สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรทุกน้ำหนักรวมได้สูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม รองรับทหารได้ถึง สิบเอ็ด นายพร้อมสัมภาระเต็มอัตรา และความเหนือระดับอยู่ที่ระบบ Defensive Suite ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นมีทั้งระบบเตือนภัยลำแสงอินฟราเรด ระบบล่อหลอกขีปนาวุธ ระบบแจ้งเตือนเรดาร์รวมถึงปืนกล เอ็ม สองร้อยสี่สิบ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดประจำด้านข้าง แทรกวิดีโอระเบิดควันฝึกซ้อมกลางภูเขา ในไทยกองทัพบกมีแผนจัดตั้งฝูงบินปฏิบัติการพิเศษ โดยใช้ UH หกสิบ M เป็นแกนหลักโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ที่มีภารกิจลาดตระเวนและขนส่งกำลังพลเป็นประจำทุกวัน ที่สำคัญระบบซ่อมบำรุงในรุ่น M ยังได้รับการปรับปรุงให้สามารถใช้งานในภูมิอากาศแบบร้อนชื้นได้ดีเยี่ยม ตอบโจทย์สภาพอากาศของประเทศไทยแบบตรงเป๊ะ แสดงภาพกราฟิกเปรียบเทียบ ยู เอช หกสิบ เอ็ม กับ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด และ เอ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมื่อเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นในกองทัพ เช่น เอ็ม ไอ สิบเจ็ด หรือ เอ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พบว่า BlackHawk ยังเหนือกว่าทั้งด้านอัตราความเร็ว ความคล่องตัวและการป้องกันตัวเองจากการถูกยิงกลางอากาศ แต่ราคานั้นก็ไม่เบาเลยเพราะหากคิดรวมค่าฝึกนักบินค่ารักษาอะไหล่และระบบซอฟต์แวร์สนับสนุนอีก ยี่สิบ ปีราคาต่อระบบรวมจะพุ่งไปถึงเกือบ สองพัน ล้านบาทไทยต่อแพ็กเกจ ประเทศไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนและกำลังศึกษาการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ เพื่อรองรับการปฏิบัติงานระยะยาว ตัดภาพไปยังคลิปทหารไทยขึ้น BlackHawk เสียงพากย์สิ่งที่ ยู เอช หกสิบ เอ็ม BlackHawk ทำได้ดีมากคือการสร้างความมั่นใจในภารกิจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนจากน้ำท่วม ภัยธรรมชาติ หรือการเข้าถึงพื้นที่ทุรกันดารแบบที่เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปทำไม่ได้ ในยุทธศาสตร์ความมั่นคง สิบ ปีของไทย ยู เอช หกสิบ เอ็ม จะกลายเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนกำลังรบทางอากาศเชิงยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในรูปแบบขององค์การรบแบบคล่องตัว Rapid Response ภาพปิดของเฮลิคอปเตอร์บินลับขอบฟ้า มีธงชาติไทยโบกสะบัด เสียงพากย์ปี สองพันยี่สิบหก คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพไทย และ ยู เอช หกสิบ เอ็ม BlackHawk คือหนึ่งในยุทธโครงการที่น่าจับตา เพราะมันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ แต่มันคือกำลังรบที่บินได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Carcrafted สำหรับเนื้อหาเจาะลึกยานยนต์ทหาร ยานบินแห่งอนาคตและภารกิจสุดมันจากทั่วโลก เสียงจบ ฮอ BlackHawk เสียงดังขึ้นพร้อม fade out ไปกับเสียงปิดคลิป